สสวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Comic World Story กันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้นะครับผมเรากลับมาพูดกันถึงเรื่องราวของ Dceased War of the Undead God กันต่อดีกว่านะครับ ซึ่งเรื่องราวในวันนี้เองเนี่ยก็ดำเนินมาถึงใน part ที่ หก กันแล้วนะครับผมบอกกันเลยว่าในตอนนี้เองเนี่ยเราจะได้ค้นพบต้นตอที่แท้จริงของไวรัส Anti-Life Equation กันแล้วนะครับผมหลายๆคนเนี่ยอาจจะคาดไม่ถึงเลยด้วยซ้ำว่ามันคืออะไร และเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาแล้วก็เราไปเริ่มฟังกันเลยดีกว่านะครับกับ Dceased War of the Undead God ใน part ที่ หก นั่นเอง เหตุการณ์ของเราได้ตัดจากฝั่งของโลโบบนอวกาศกลับมาที่โลกณเกาะเทมิสคีราหลังจากที่ไวรัสซอมบี้เนี่ยได้ถูกเอาชนะได้ด้วยยารักษาแล้วก็ทำให้เหล่าฮีโร่เองเนี่ยสามารถนำคนที่ติดเชื้อกลับมาให้มีชีวิตอีกครั้งกลายเป็นคนปกติไปได้ แต่ก็ใช่ว่าจะสามารถนำทุกคนกลับมาได้ครับ หลายๆคนเนี่ยก็ถูกจัดการถูกฆ่าตายไป จนไม่สามารถนำกลับมาได้แล้ว และหนึ่งในนั้นก็คือตัวของไดอาน่าหรือว่า Wonder Woman นั่นเอง หลังจากที่ทุกคนได้ถูกรักษา ทุกคนก็ได้มาร่วมกันในการจัดงานศพให้กับไดอาน่าวันนี้เป็นวันที่เราจะมาบอกลาตัวของไดอาน่าแห่งเกาะเทมิสคีรา พี่น้องของเรา เพื่อนพ้องของเรา เจ้าหญิงของเรา ลูกสาวของเรา และฮีโร่ของเรา แล้วจากนั้นเมื่อกล่าวอำลาเสร็จ ตัวของโอลิเวอร์ควีนและตัวของอาร์ทิมิสก็ได้ยิงธนูไฟไปที่เรือที่เก็บศพของไดอาน่าเอาไว้ และเผาเรือทิ้ง เป็นการส่งสัญญาณถึงงานศพ ซึ่งแน่นอนในระหว่างที่งานศพกำลังดำเนินไปนี่เอง ตัวของแอริสเทพแห่งสงครามก็ได้ปรากฏตัวมาที่นี่ พร้อมกับกล่าวชมเชยไดอาน่า เธอเป็นทหารที่ยอดเยี่ยม แต่ตัวของฮิปโปลิธาก็ได้บอกว่าแอริสในงานในวันนี้มันได้มีเทพหลายคนได้ถูกเชิญมา แต่เทพแห่งสงครามอย่างเจ้า ไม่ได้เป็นที่ต้อนรับในงานศพของนักรบผู้นำสันติภาพมาสู่โลกใบนี้ แต่ถึงแม้ว่าแอริสเทพแห่งสงคราม ตัวของเขาจะเป็นศัตรูกับไดอาน่ามานานแสนนาน แต่เขาไม่ได้มาที่นี่เพื่อหาเรื่องในวันนี้ ฟังให้ดีนะฮิปโปลิธาตัวของข้าไม่ได้มาที่นี่เพื่อทำลายงานศพของลูกสาวเจ้า แต่ข้ามาที่นี่เพื่อที่ข้าจะได้แสดงให้เจ้าเห็นต่างหาก แล้วจากนั้นแอริสก็ได้ใช้พลังของเขาในการเคลื่อนย้ายเหล่าฮีโร่และรวมไปถึงตัวของฮิปโปลิธามาที่ Hall of God นี่พวกเราอยู่ที่ไหนกัน ทุกคนกำลังงงกับสิ่งที่เกิดขึ้นอยู่ ซึ่งแอริสก็ได้อธิบายให้ฟัง ว่าที่นี่คือท้องพระโรงแห่งเทพเจ้า แล้วจากนั้นก็ดูเหมือนว่าในที่แห่งนี้เองก็จะเก็บสมบัติของเหล่าเทพอยู่ด้วย ซึ่งแอริสก็ได้บรรยายสิ่งต่างๆให้ฟัง นั่นคือคันธนูและลูกศรของอพอลโลยังไงล่ะ ตัวของเจ้าสามารถนำมันไปได้นะ จริงๆ แล้วพวกเราจำเป็นต้องใช้อาวุธทุกอย่างที่เรามีในตอนนี้ และตัวของเกรนแอโร่ก็ได้หยิบคันธนูของอพอลโลขึ้นมา จับแล้วไม่ค่อยเข้ามือเลยว่ะ ขอบิดมันสักหน่อยละกันนะ ซึ่งแอริสก็บอกว่าเจ้าสามารถบิดคันธนูของอพอลโลได้อย่างนั้นด้วยไง นั่นคือธนูที่ล่าสัตว์ประหลาดคาคูมที่ยิ่งใหญ่ และยิงใส่ลาเวทานมาแล้ว ตัวของเจ้าจะสามารถบิดมันได้อย่างนั้นเหรอ แต่ตัวของกรีนแอโร่ก็บิดมันได้แล้วก็บอกเออใช่แหละมันก็หนักอยู่หน่อยนึงอะนะ ได้เลยงั้นเจ้าจะบิดยังไงก็ตามใจเจ้าเถอะ จากนั้นเองตัวของแคสซี่ก็ได้ถาม แล้วเจ้าต้องการอะไรจากพวกเรากันแน่ฮะ แอลิสเจ้าต้องการอะไรกัน แต่แอลิสก็ได้บอกกลับไป สงครามมันกำลังมาที่นี่ยังไงล่ะ แต่ตัวของแคสซี่ก็สวนกลับมา พวกเราเพิ่งผ่านสงครามมานะ และทำไมเจ้าถึงเพิ่งมาที่นี่ในตอนนี้ล่ะ ชีวิตนับพันล้านต้องตายไปจากสงครามที่ผ่านมา แต่แอลิสก็ได้สวนกลับไปว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น มันไม่ใช่สงครามด้วยซ้ำ มันไม่ใช่การต่อสู้ มันมีแต่ความพ่ายแพ้เท่านั้น และตัวของข้าไม่ได้เทพแห่งการสังหารหมู่ ซึ่งก็ถูกต้องในเหตุการณ์ที่ผ่านมาระหว่างเชื้อไวรัส Anti-Life Equation ที่มันได้ระบาดไปทั่วจักรวาล มันไม่ได้เกิดเป็นสงครามขึ้นเลย มันมีแต่การหนีของเหล่าฮีโร่และการเอาตัวรอดของผู้รอดชีวิต แต่สิ่งที่แอลิสกำลังจะบอกก็คือ สิ่งที่ตามมาต่อจากนี้ ไม่ได้แปลว่าพวกเขาชนะสงครามกับเชื้อไวรัส Anti-Life Equation ได้แล้ว สงครามมันกำลังมาที่นี่ยังไงล่ะ และมันจะเป็นสงครามที่ไม่มีทางชนะได้ มันจะเป็นสงครามครั้งสุดท้าย แน่นอนมันจะเป็นสงครามที่ทรงเกียรติ แต่สุดท้ายแล้วมันจะไร้ผล ตัวของข้าจะอยู่เพื่อดูมัน และดูทุกๆสรรพสิ่งในจักรวาลต้องตายไป แล้วเจ้าแน่ใจได้ยังไงล่ะแอลิส ว่าไอ้สิ่งที่มันกำลังจะเกิดขึ้น มันจะเป็นความล้มเหลวของพวกเรา พวกเราจะไม่สามารถต่อสู้กับสิ่งที่กำลังจะมาได้ แอลิสก็เลยหยิบหนังสือเล่มหนึ่งขึ้นมา แล้วก็บอกทุกคนว่ามันเคยเกิดขึ้นมาแล้วยังไงล่ะ มันเคยเกิดขึ้นมาก่อนในอดีต และนี่คือเรื่องราวของจักรวาลที่ติดเชื้อ Anti-Life Equation แต่ตัวของ Green Arrow ก็ยังเถียงออกมา เข้าใจได้ว่านั่นเป็นประวัติศาสตร์ แต่ประวัติศาสตร์เนี่ย มันก็หมายความว่าถ้ามันถูกบันทึกมาได้ มันก็แปลว่าต้องมีคนรอดชีวิตมา แล้วพวกเขาชนะศึกในครั้งก่อนมาได้ยังไงล่ะ แต่แอลิสก็บอกว่าไม่ มันไม่ได้เป็นอย่างที่เจ้าคิด เราไม่ได้ชนะ นี่เป็นการบันทึกจักรวาล จากจักรวาลที่พ่ายแพ้ไปแล้วยังไงล่ะ และในช่วงวินาทีนั้นเองแหวนกรีนแลนเทิร์นของไดนาก็ได้ดังขึ้นมา การแจ้งเตือนสำคัญถึงเหล่ากรีนแลนเทิร์นทุกคน แอลิสนั้นรู้ได้ในทันทีว่าสงครามที่เขาพูดถึง มันได้มาถึงแล้ว มันเริ่มต้นขึ้นแล้วล่ะ แล้วจากนั้นเหตุการณ์ก็ตัดไปที่ โอ อาร์ ซึ่งตัวของโซลานิกและไคเลนเนอร์ได้มาแจ้งเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่คอรูกาให้กับตัวของแกนเต็ดได้รู้ และแกนเต็ดนั้นก็ได้ประกาศให้ทุกคนรู้ว่าณตอนนี้แลนเทิร์นโซลานิกนาตู และตัวของไคเลนเนอร์ทั้งสองคนได้เป็นสักขีพยานต่อการล่มสลายของคอรูกา และดวงดาวอีกมากมายกำลังตกอยู่ในอันตราย ตัวของข้าขอเรียกให้กรีนแลนเทิร์นทุกคนได้กลับมาฟังแผนการของเราที่ โอ อาร์ ณตอนนี้อย่างเร็วที่สุด และตัวของข้าขอให้พวกเจ้า ได้นำพาสหาย และรวมไปถึงพันธมิตรทุกคนที่ตัวของเจ้าพอจะรวบรวมมาได้ เหตุการณ์นี้เป็นภัยร้ายแรงระดับจักรวาล ไวรัส Anti-Life ได้แพร่กระจายไประหว่างดวงดาวเป็นที่เรียบร้อยแล้ว และเหตุการณ์ระหว่างนี้เราก็จะตัดไปเห็น Green Lantern แต่ละคนที่กำลังฟังคำสั่งนี้อยู่ แล้วจากนั้นคำสั่งก็ได้จบลง ซึ่งตัวของ Green Arrow เองก็ยังสงสัยว่าเราต่อสู้กันมาตั้ง ห้า ปีแล้วเนี่ย มันยังเป็นภัยคุกคามอยู่ได้ยังไง ยังไงซะ เราก็มียารักษาแล้วไม่ใช่หรือไงกัน พวกเราได้สู้กับมันมาแล้ว และพวกเราก็ชนะ Anti-Life Equation ได้แล้วนี่ แต่ตัวของ Ares ก็พูดสวนขึ้นมา ว่าสิ่งที่ตัวของเจ้าจะสู้ด้วยในตอนนี้ มันไม่ใช่ Anti-Life Equation มันไม่ใช่สมการอาชีวิตที่เจ้าต้องเจอหรอก แคสซี่ก็เลยสวนขึ้นมา งั้นหมายถึงว่าเราต้องไปสู้กับ Darkseid อย่างนั้นสินะ แต่แอริสก็ยิ้มออกมา Darkseid อย่างนั้นเหรอ ตัวของมันเป็น New God เป็นเทพยุคใหม่ จริงๆแล้ว Darkseid เนี่ย ก็เป็นเพียงแค่เด็กคนหนึ่งในมุมมองของจักรวาลอันกว้างใหญ่นี้ เป็นเหมือนหมากที่ทรงพลัง ในเกมกระดานที่มันยิ่งใหญ่กว่าที่พวกเจ้าคิดมาก ในตอนที่ Darkseid ได้สร้างไวรัส Anti-Life Equation ขึ้นมา มันไม่ได้รู้หรอกว่ามันกำลังทำอะไรอยู่ในการที่เอา Anti-Life Equation มารวมกับความตาย สิ่งที่ Darkseid ได้ปลดปล่อยออกมาน่ะ มันได้มองมาหาทางพวกเราแล้ว พวกเจ้าอาจจะคิดว่าพวกเจ้าได้รู้จักสิ่งที่พวกเจ้ากำลังเผชิญหน้าอยู่ พวกเจ้าคิดว่าพวกเจ้ารู้จักทุกอย่างดีแล้ว แต่พวกเจ้าไม่รู้อะไรทั้งนั้นเลย สิ่งที่เจ้าต้องเผชิญไม่ใช่ Anti-Life Equation มันเป็นสิ่งที่เก่าแก่ เก่าแก่ยิ่งกว่าระบบตัวเลข เก่าแก่ยิ่งกว่าเทพเจ้าใดๆ และจักรวาลนี้จะต้องพบกับความตาย สิ่งที่เจ้ากำลังเผชิญ คือเอเลบอสยังไงล่ะ และเรื่องราวนั้นจะเป็นยังไงต่อไป รอติดตามชมกันได้ในตอนหน้าเลยนะครับผมยังไงในวันนี้หมดเวลาลงแล้วกระผมคงต้องขอลาไปก่อนนะครับ กับเรื่องราว Dceased War of the Undead God ใน part ที่ หก นั่นเอง แล้วเดี๋ยวในตอนหน้าเราจะมาพูดกันต่อในเรื่องถัดไป ยังไงในวันนี้กระผมลาแล้วครับ บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ และก่อนที่จะจากกันไปในวันนี้เนี่ยนะครับผมเรามีเรื่องน่าสนใจสำหรับชาวชาว Comic World เนี่ยมันเล่าให้กับทุกคนได้ฟังกันนะครับ คือผมเนี่ยนะครับผมได้รู้อยู่แล้วแหละว่าทุกคนเนี่ยเฮ้ยชอบ comic อ่ะอาจจะชอบอ่านภาษาอังกฤษ ชอบหาความรู้อะไรกันถูกไหมก็เลยเอาสิ่งดีๆมานำเสนอให้นั่นก็คือ Future Skill นั่นเองครับ เว็บไซต์ของคนไทยที่จะมีคอร์สเรียนอะไรต่างๆเนี่ยเต็มไปหมดเลยนะครับผมและสามารถซื้อแบบบุฟเฟ่ด้วยก็คือจ่ายรอบเดียวเนี่ยเรียนกี่คอร์สก็ได้เลยโอ้โหดูกันให้ตาแฉะไปเลยนะครับหาความรู้พัฒนาตัวเองกันซะหน่อยนะครับผมตรงนี้เองเนี่ยเราก็มีแพ็กเกจพิเศษนะ ถ้าซื้อเนี่ยแบบทั้งปีเลยอ่ะลดให้เลย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับผมจากราคา เก้าพันเก้าร้อยสี่สิบแปด บาทนะครับลดไปเลยนะครับผมเหลือเพียง สี่พันเก้าร้อยเจ็ดสิบสี่ บาท เพียงใส่โค้ด เอ เอฟ เอฟ เอ็กซ์ ซี โอ เอ็ม ไอ ซี ดับเบิลยู ก็คือ เอ เอฟ เอฟ เอ็กซ์ แล้วก็ Comic แล้วก็เติม W ไปข้างหลังนะครับ หรือว่ากดลิงก์ด้านล่างที่อยู่ใน description ได้เลย นอกจากนี้เองเนี่ย ถ้าแบบไม่อยากซื้อแบบโอ้ยทั้งปีมันเยอะไปดูไม่ไหวนะครับ ซื้อเป็นคอร์สที่ตัวเองอยากเรียนอย่างเดียวก็ได้นะครับผมใส่โค้ดนี้เข้าไปนะครับ เอ เอฟ เอฟ X แล้วก็ Comic นะครับผม C O M I C แล้วก็ W แล้วก็เติม หนึ่ง เข้าไปนะครับ อันนี้จะลดเพิ่มอีก หนึ่งร้อย บาท จากราคาที่ลดอยู่แล้วด้วยนะครับ คือลด on top ไปเลย หรือว่ากดลิงก์ด้านล่างได้เหมือนกันเลยนะครับผม ยังไงในวันนี้ลาไปก่อนเลยครับ กับรายการ Comic World บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ